สวนครัวเล็กๆ ปลูกใส่กระถาง ปลูกเล็กๆ เล็กๆน้อยๆก็มีค่า มีค่าในการนี่นะ สวนครัวเล็กๆค่ะของใส่หลาบไปก่อน นี่คือ ใบกะเพราเฮา สวนครัวในกระถาง อันนี้ผักชีใบเลื่อย ผักชีใบเลื่อย หรือหอมเปรย์ นี่ก็กระถางผักบุ้ง อันนั้นก็ผักชีใบเลื่อย อันนี้ใบกะเพรา นี่ผักขะแยะ นี่ตัวนี้งามแฮงผักขะแยะ ขะแยะ มีพริกหนึ่งต้น นี่ค่ะ พามาดูนะครับสวนครัวเล็กๆน้อยๆนี่ ปลูกใส่กระถางเลยค่ะงามแห้ง ถ้าปลูกใส่กระถางงามแห้งนี่ก็เขือเทศ สวนครัวย่อมเยา สวยแห้งงามแห้ง ผักหอมเปรย์สวยๆ ไอ้ผักขะแยะ ผักใส่ลาบไปก่อนงามแห้งนี่ กำลังแผ่กำลังพื้นค่ะพามาชมสวนค่ะ สวนครัวยำเยา